เรามา เข้าการเรียนการสอนลำดับแรกกันเลยนะครับการเรียนรู้การใช้เครื่องยกหัวฉีดนะครับ การใช้เครื่องยกหัวฉีดนะครับในรุ่น CRIS 700นะครับในรุ่นนี้นะครับในรุ่นสีดำตรงนี้นะครับ CRI 700นะครับ ถามว่านะครับถามว่าทำไมจะต้องรู้นะครับทำไมจะต้องรู้นะครับ เครื่องยกหัวฉีดนะครับเครื่องยกหัวฉีดโปรแกรมแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับการปรับตั้งค่าไม่เหมือนกันนะครับ ตัวโหมดโปรแกรมนะครับตัวโหมดโปรแกรมจะทำงานคนละอย่างนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับอย่างเช่นเครื่องสีแดงตัวนี้นะครับ KW 608 ตัวนี้นะครับการทำงาน เวลาเราเปิดเครื่องนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องโหมดก็จะทำงานนะครับ ระบบก็จะตัดระบบการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่ง ในส่วนตรงนี้นะครับก็เราจำเป็นที่จะต้องทำการศึกษานะครับ ในลำดับแรกนะครับในลำดับแรกเรามาเรียนรู้กันก่อนนะครับ ในลำดับแรกนะครับ ในปุ่มสีเขียวๆตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดนะครับเอาขอผู้ช่วยหน่อย ขอผู้ช่วยหน่อยนะครับ หันหน้าตรงนี้ ในปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดนะครับ ในปุ่มที่2ก็จะเป็นปุ่มทำการตวงน้ำมันนะครับ ตวงในขณะที่ท่าน ทำการสร้างเครื่องเทสเองนะครับก็สามารถปรับตวงได้นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับสามารถปรับตวงด้วยได้ก็จะนับไปนะครับรันนับไปนะครับ ในปุ่มที่3นะครับเป็นปุ่มเลือกนะครับเป็นปุ่มเลือกชนิดของหัวฉีดนะครับ F1 นะครับ F2 นะครับ ตัวนี้เป็น F3 ตรงนี้นะครับเป็นเดนโซ10เดนโซ20เดนโซ48นะครับ ถามว่าอยู่ในเครื่อง Data เมื่อเราทำการ test นะครับเข้าไปที่โหมดเดนโซนะครับก็จะมี โหมด เดนโซ60เดนโซ48นั่นคือเป็นโวลต์นะครับเป็นโวลต์ให้เราเลือกหัวข้อที่ถูก ที่มันสมบูรณ์นะครับดังนั้นในเครื่อง test รุ่นนี้จึง มีหัวข้อหลายหัวข้อนะครับ ในตัวต่อไปนะครับในตัวต่อไปเป็น ปุ่มที่4นะครับปุ่มที่4ก็เป็นปุ่ม volume ปรับนะครับ volume ปรับช้าเร็วนะครับเปิดการยกของตัว solenoid หัวคอยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังดูนะครับ เราไปที่โหมดเดนโซนะครับ นี่นะครับโหมดเดนโซนะครับเราก็กด เสียงก็จะมีการตอบรับนะครับ เสียงก็จะมีการตอบรับ เราก็จะทำการหยุดนะครับหยุด stop เราก็กดเลื่อนลูกศร ไปที่หัวข้อ F นะครับเราก็หมุนความเร็วนะครับ จังหวะการยกของหัวคอยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ในหัวข้อตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับต่อไป เป็นการตั้งค่า ยกการช้าเร็วนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ เราก็จะเข้าไปที่โหมดนะครับ ตรงนี้นะครับโหมดยกความกว้างช้าเร็วนะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนก่อน F นะครับโหมด F ช้าเร็ว ต่อไปนะครับ นี่ต่อไป หัวข้อเลข C นะครับหัวข้ออักษร C นะครับ กดปุ่มเลื่อนหานะครับ หัวข้ออักษร C เราก็จะเห็นนะครับเราก็จะเห็นอักษรชี้อยู่ตรงนี้นะครับเป็นลูกศรนะครับเป็นการตวงนะครับเราก็เปิดตวง นะครับ หัวข้อตัว C นะครับ โอเคนะครับในการ ทำงานนะครับในการทำงานตั้งโหมดนะครับ ตั้งโหมดนะครับ เราก็จะมีเอกสารนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น เราก็จะมีเอกสารให้ทุกท่านนะครับ หัวฉีด
นะครับ เวลาแนะนำตัวเองนั้น เดี๋ยวผมจะฉีดสเปรย์ให้เปิดหน้านะเปิดหน้า เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ปิดแมสและแนะนำตัวเอง นะครับเพราะทุกครั้ง แต่ละท่านนะผมจะใช้แอลกอฮอล์นี้ฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อที่ไมค์ให้ทุกท่านนะครับ
พรุ่งนี้เลี้ยงสังสรรค์
16 น.นะ
ต้นนี่ต้น ตอนเย็นนี้เราก็กินกันอยู่ที่บ้าน
โอเค ครับก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมชื่อนายธงชัยเจริญสุขเป็นประธานของชมรมรวมช่างด้วยใจซึ่ง บุคคลท่านแรกที่ผมเดินทางมาพูดคุยก็คืออาจารย์ปอแล้วก็ อาจารย์เดนะพี่ชาย
ครับ ครับ
แต่อาจารย์ เดชาทุกท่านคงรู้จักนะครับเป็นคนเก่งคนหนึ่งในวงการช่างระดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ กำหนดการที่เราทำก็คือวันที่ 25 26 27 นะครับ 8 น.รับประทานข้าวต้มพูดคุยทักทายกัน 8.30 น.เริ่มลงทะเบียน 9 น.
เริ่มเรียนรู้ภาคปฏิบัติอาจจะล่าช้าไปหน่อยนะครับเพราะว่า ช่วงทุกครั้งจะเป็นแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ 10.30 น.พักเบรก ให้พูดคุยกัน 11.00 น.เริ่มการเรียนหัวฉีดทุกรุ่นต่อ 12.00 น.พักเที่ยง 13.00 น.เริ่มการเรียนต่อ 14.30 น.พักเบรกรับของว่าง 15.00 น.เริ่มการเรียนต่อไป 16.00 น.เริ่มการเรียนรู้เรื่อง เครื่องเทสหัวฉีดแต่ละรุ่น แล้วก็ 17.00 น.เริ่มเรียนรู้เครื่องมือสแกนพร้อม รถยนต์ จำลองรุ่นต่างๆที่เป็น เครื่องยนต์ที่เราทำเป็นฐานให้นะครับดังนั้นเหมือนกับที่เราไปสอบ แต่เครื่องมือที่นี่จะดีกว่า หลายๆที่ที่เราไปสอบนะครับ แล้วก็ มีอีกเรื่องนึงครับพรุ่งนี้วันที่
26
26 นะครับ เราจะมีตอนเย็นเราจะมีการสังสรรค์กัน เรื่องอะไรยังไม่บอก ขอให้ทุกคนอุบไว้ก่อนนะครับว่าพรุ่งนี้ <laughs> จะมีอะไรครับ ก็ต้องขอขอบคุณ สมาชิกทุกท่านแล้วก็โดยเฉพาะเจ้าของพื้นที่อาจารย์ปอที่ ให้เกียรติ ให้ผมมาเปิดงานวันนี้ในการเรียนการสอนแต่ข่าวดีอย่างหนึ่งที่ เราจะได้รับก็คืออาจารย์ปอยังไม่หยุดสอนนะครับเพราะว่าคณะกรรมการบังคับไม่ให้หยุด เพราะประกาศว่าจะหยุดจะวางมือแล้วแต่คณะกรรมการบอกให้หยุดไม่ได้ฉะนั้นอาจารย์ปอจะขัดมติของที่ประชุมไม่ได้เลย เพราะเขาลงเสียงอาจารย์ปอคนเดียว แต่อีก18ท่านเขาไม่เห็นด้วย ก็เลยหยุดสอนไม่ได้เพราะว่าสมาชิกยังรออีกนาน การเรียนรู้ทุกครั้งนะขอให้สมาชิกทุกท่านนำความรู้ไปให้มากที่สุด ขาดตกบกพร่องอะไร ผมต้องขออภัยแทนเจ้าภาพนะครับ ทุกงานต้องมีการบกพร่องเพราะฉะนั้นเราตั้งใจเรียนจะดีที่สุดเรียนรู้ให้มากๆแล้วก็ปรับแนวทางการทำงานใหม่ก็คือผมพูดแบบ ข้างๆเนี่ยนะครับเราต้องมีสิ่งจำเป็นที่ รถมาซ่อมเราต้องมีเลยนะสิ่งจำเป็น แต่ต้องดู แต่ละรุ่นที่แต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกัน การทำงานแนวใหม่ก็คือเราจะ จับมือกันเดินพร้อมกัน ลำบากก็ลำบากด้วยกัน มีความสุขก็มีความสุขด้วยกัน ทะเลาะเบาะแว้งไม่มีแต่การพูดคุยการแย้งกันนะคือเรื่องปกติแต่หลังจากพูดคุยเสร็จเรียบร้อยก็คือเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิม ก็วันนี้ ได้เวลาที่ จะขอเปิดงานการซ่อมหัวฉีดในวันนี้นะครับโดยครูฝึกสอนประจำชมรมของเราและก็เป็นไอดอลของ ช่างทั่วประเทศขอเสียงตบมือให้กับอาจารย์ปอเจริญยนต์นะครับ
ขอบคุณครับ
อาจารย์ปอวันตอนนี้ คณะกรรมการเขาลงมติแล้วไม่ ให้เลิกสอน
ครับ
ต้องทำตามขัดไม่ได้นะ
ครับ
ถ้าขัดแล้วเดี๋ยวให้เจ๊ฝนไม่ให้นอนในห้องให้นอนนอกห้อง
ได้ครับโอเคตกลงกันนะ
อ้าวเดี๋ยวเข้าขั้นตอนเรียนรู้กันนะครับเราก็ ขอเปิดงาน สำคัญที่สุดในชีวิตการเป็นช่างคือซ่อมหัวฉีดเป็นหลัก สำคัญเป็นหัวใจของรถยนต์ทุกวันนี้ ครับเชิญเลยครับ
ครับก่อนที่จะเข้าสู่ในเรื่องของกำหนดการและก็โครงการ ต่างๆในวันนี้นะครับต้องขอบคุณอาจารย์ใหญ่จากสย.จูนิ่งนะครับที่ได้มาเปิดงาน ในวันนี้ นะ
หมายตัวนี้
ครับก็ได้มาเปิดงานในวันนี้ทาง อาจารย์ปอนะครับแล้วก็ ทีมงานได้มีของที่ระลึกมอบให้กับอาจารย์ใหญ่ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ใหญ่ที่มาให้ ความรู้สึกดีๆความคิดดีต่างๆในเรื่องของโครงการวันนี้เสียงปรบมือให้กับอาจารย์ปอและอาจารย์ใหญ่ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปตอนนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ใหญ่อย่างยิ่งนะครับอาจารย์ใหญ่จะอยู่ที่นี่ประมาณ